ใครที่เป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่นะครับผมหรือว่าเป็นหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับดอกเบี้ยปีละประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้แล้วก็ผ่อนขั้นต่ำอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินก็สักประมาณ สองถึงสาม แสนเนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึงประมาณ สองหมื่น กลางๆถึง สองหมื่น ปลายๆเนี่ยนะครับตอนนี้รู้สึกว่าตึงมือแล้วนะครับอยากที่จะแก้ไขนะครับผมมีโครงการมือหนึ่งนะครับผมช้อนทองแปดนะครับผมเป็นทรัพย์มือหนึ่งเป็นบ้านเดี่ยวนะครับผมราคาประเมินนะครับประมาณเอ่อสามล้าน ประมาณสามล้านต้นๆแล้วกันนะครับแต่ราคาเริ่มต้นโครงการที่ซื้อขายกันจริงเนี่ยนะครับผมเอาง่ายๆสรุปว่ามันเงินเหลือ เพียงพอนะครับผมที่จะแก้ไขหนี้ได้นะครับคิดอย่างนี้ครับง่ายๆครับเดี๋ยวเราคุยกันก่อนก่อนที่ผมจะขึ้น Presentation ของโครงการให้ดูนะครับ เวลาเนี้ยท่านผ่อน บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับผ่อนอยู่เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น กลางๆหรือ สองหมื่น ปลายๆนะครับเป็นการผ่อนขั้นต่ำนะครับตัดดอกซะเยอะตัดต้นน้อยบางคนผ่อนแบบนี้มาสามปีห้าปีสิบปีต้นไม่ขยับเลยนะครับเป็นการผ่อนทิ้งนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราเอาเงินเหลือจากโครงการช้อนทองไปปิดหนี้ไปแก้ไขหนี้นะครับเรามาผ่อนบ้านนะครับผ่อนบ้านเวลานี้ถ้าเป็นโปรโมชั่นล้านละประมาณเอาแบบแย่ๆหน่อยล้านละ ห้าพัน ล้านละ ห้าพัน นะครับสมมุติว่าเรา เอ่อ จัดเต็มเลยนะครับสมมุติว่าเอ่อสัก สามล้านนะครับผ่อนไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับเอามาแก้ไขหนี้กันนะครับถ้าท่านจะอยู่เองนะครับก็ดีนะครับแต่ถ้าท่านซื้อไปนะครับผมแล้วปล่อยเช่าเอาค่าเช่ามาเป็นส่วนลดในการผ่อนบ้านอันนี้ก็เยี่ยมนะครับเดี๋ยวเราไปดู Presentation ของโครงการกันว่าชอบหรือเปล่าไปดูครับ
วันนี้หมิวจะพามาชมบ้านเดี่ยวสวยๆ หลังใหญ่ๆ โครงการช้อนทองแปดค่ะ หน้าบ้านกว้างมากจอดรถได้สองคันสบาย เนื้อที่ หกสิบสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร วัสดุก่อสร้างเกรดคุณภาพ กู้ได้ทุกอาชีพ ฟรีค่าใช้จ่ายการโอนและของแถม บ้านสวยบ้านดีต้องโครงการช้อนทองแปด
ผมเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ โครงการนี้นะครับผมถนนเข้าโครงการเนี่ยประมาณ แปด เมตร กว้างมากนะครับผมที่สำคัญโครงสร้างวัสดุนะครับ ผมไปดูมาละโคตรดีเลยนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับสำคัญคือท่านมีแค่กระเป๋านะครับ เสื้อผ้าย้ายของใช้ส่วนตัวย้ายเข้าอยู่ได้เลย กรณีที่จะเข้าอยู่เอง กรณีปล่อยเช่า อันนี้พร้อมปล่อยเช่ามากๆนะครับใครสนใจนะครับ อย่างที่เห็นครับ มีจำนวนจำกัด นะครับ มีจำนวนจำกัดมากๆนะครับ ผมทั้งโครงการจะมีแค่ สิบ หลังเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับผมทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับผมหรือว่าทักกล่องข้อความมาได้เลยนะครับ มันจำนวนจำกัดจริงๆนะสามารถที่จะกู้ร่วมได้นะครับ ผม สองท่าน สาม ท่านได้นะครับผมแล้วก็เรายินดีทำสินเชื่อให้ทุกอาชีพที่สำคัญคือเราจะให้คำแนะนำนะครับผมเรื่องของการยื่นนะครับในแต่ละแบงก์เอาอันที่ดอกเบี้ยถูกที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาวางแผนร่วมกัน เพราะว่าตามวัตถุประสงค์แล้วนะครับผมทรัพย์อันนี้เราตั้งใจเอาไว้แก้ไขหนี้นะครับ ถ้าเราขายได้แล้วนะครับผมแล้วมันไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ในการแก้ไขหนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ในการแก้ไขหนี้นะครับผมอย่างน้อยๆไอ้ งวดส่งที่เคยส่งสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อบัตรเครดิตที่มันตึงมือเรานั้นเนี่ยนะครับ อาจจะส่งอยู่ สองหมื่นห้าพัน นะครับผมเอ่อหรืออาจจะประมาณเกือบ สามหมื่น นะครับ พอมาเป็นสินทรัพย์บ้านเนี่ยนะครับ มันควรจะ ส่งน้อยลงนะครับ เรื่องแรก เรื่องที่สองคือทรัพย์นั้นต้องทำประโยชน์ได้ อย่างน้อยๆเนี่ยเราเข้าไปอยู่เองนะครับ ค่าเช่าที่เดิมเราก็ไม่ต้องจ่าย นะครับทำประโยชน์ได้ หรือเราอยู่ที่เดิมก็ได้ครับ เรามีบ้านส่วนตัวแล้วอีทรัพย์นี้ปล่อยเช่าได้ นะครับ ต้องทำประโยชน์ได้นั้นถ้าไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ผมไม่แนะนำนะครับนะฮะที่สำคัญคือ ทรัพย์นี้นะครับผม ต้องแก้ไขหนี้ได้จริง นะครับ ถ้าแก้ไขหนี้แล้วไม่ตรงตามวัตถุประสงค์เราไม่แนะนำครับ สุดท้ายและท้ายสุดนี้นะครับผมถ้าท่านผ่อนบัตรเครดิต ผ่อนสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผ่อนขั้นต่ำนะครับมันจะไปตัดดอกซะเยอะนะครับผมตัดต้นซะน้อยนะครับ แล้วทุกยอดผ่อนนะครับมันได้แค่การผ่อนชำระหนี้นะครับผมเรียกว่า ไม่ได้มีหลักทรัพย์อะไร แต่ในการที่ท่านผ่อนบ้านนะครับผมตัดต้นตัดดอกเหมือนกันครับ แต่ถ้าท่านวางแผนการผ่อนส่งที่ดีนะครับ จะไปตัดต้นเยอะนะครับผมตัดดอกน้อยลงนะครับ มันเป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก สำคัญคือเปรียบเสมือนท่านกำลังหยอดกระปุกอยู่นะครับ ท่านมีหลักทรัพย์นะครับ เป็นการผ่อนแบบมีหลักทรัพย์ ในวันหนึ่งสามปีห้าปีที่ท่านผ่อนบ้านไปนะครับ อาจจะหกปีเจ็ดปี ต้นลดลงเยอะมาก ท่านต้องการใช้เงินนะครับ ใช้เงินเป็นก้อน ท่านสามารถไปรีไฟแนนซ์ได้นะครับผมเอาส่วนต่างออกมาใช้ แล้วก็ได้ดอกเบี้ยราคาถูกกว่านอกระบบเยอะแยะเลยนะครับ หรือว่าได้ดอกเบี้ยถูกกว่า เออยอดกู้ในระบบบาง บางสินเชื่อซะอีกนะครับ ลองดูครับ ลองวางแผนดูผมฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ